ปั่นแค่ไหว ปั่นแค่ไหว มาแล้ว มาแล้ว นางฟ้าเย็นตาโฟมาแล้ว โอ้โห ข้างหน้ามีชาวพม่าหน้าตาญี่ปุ่น ปั่นรอๆ ด้วยนะครับ โอ้โห น้ำใจใสปิ๊งยิ่งกว่าน้ำชีบ้านของผมอีกนะครับ แน่นอนมาก แน่นอนมาก ชายผู้นี้นะครับ ดูสืบข้อมูลลึกๆ นี่เป็นชาวโรฮิงญานะครับ ที่ลัดเลาะเข้ามาตามชายแดนตะเข็บ <laughs> ฝั่งตะวันตกของไทยนะครับ โอ้โห ชาวพม่าหน้าตาญี่ปุ่น จิตใจใสปิ๊งยิ่งกว่าน้ำชีบ้านผมเลย แน่นอน แน่นอน อ่ะ ปั่นไปด้วยกันนะครับ ดูแลนางฟ้าเย็นตาโฟไปด้วยกัน เข้าใจว่าคงจะได้ใจเธอไม่น้อย ถ้าไปสั่งเย็นตาโฟที่เธอขายแล้วก็คิดว่าเธอคงคิดพิเศษ <laughs> นะครับ แม่ แน่นอน แน่นอน ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ชาวพม่าหน้าตาญี่ปุ่นนะครับ หม่องคุกิมิยะนะครับ ญาติห่างๆ ของณเดชน์ รู้จักณเดชน์ แต่ณเดชน์ไม่รู้จัก แน่นอน แน่นอน น้ำใจใสปิ๊งเลยนะครับ ยิ่งกว่าน้ำชีบ้านผมอีกนะครับ